ร้องไหมร้องไหม เนี่ยตรงนั้นมันก้อนใหญ่เหมือนกันนะตอนแรกคิดว่าเป็นเนื้องอก
อ๋อวัคซีนค่ะ
อ๋อ ก็ไม่ได้ถามว่าต้องทำยังไงบ้างอะ
เพราะว่าการดูดซึมใต้ผิวหนังของแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะคะ บางตัวดูดซึมดีก็ไปได้หมดบางตัวดูดซึมได้ไม่ดีก็ ปูดต้องใช้เวลานานหน่อย
ยังอึดอ่ะไม่เคยร้องเลยมาหาหมออ่ะ
เก่งมากลูก เรียบร้อยอันนี้นวดไปให้เขานะคะ
อ๋อ เขาไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อ อืม